ท่านผู้ชมครับวันนี้ SHOWCASE ผมกับโปรพาพามาสัมผัสสนามใหม่ สนามโฉมใหม่แล้วกัน
โฉมใหม่ดีกว่า
ดีกว่าไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสนามนี้เนี่ย
ครับ
คนน่าจะเคยตีกันมาบ้างคนกรุงเทพนะ
ใช่
ถ้าเดิมทีเลยเคยตีกันคือ
เมืองเอกวังน้อย
เมืองเอกวังน้อยสมัยก่อนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปทีแล้วตอนนั้นเปลี่ยนไปเป็นวังน้อยเพรสตีจ
ครับ
นะครับแล้วปัจจุบันนี้เปลี่ยนมาเป็นเดอะวังน้อย
เดอะวังน้อยใช่
นะ ทีนี้คำว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง เข้ามาถึงคลับเฮาส์คุณก็จะสัมผัสได้เลยทันทีถ้าคนเคยมานะ ว่าใหญ่โต OR สวยงามกว่าเดิม
เอาเป็นว่าเมื่อกี้ขับเข้ามาเนี่ยยังตกใจ นี่อยู่ที่วังหรือเปล่า
นั่นแหละ ที่ชอบมากๆคืออันดับหนึ่งมีความเป็นไทย
ครับ
นะครับมีกลิ่นอายความเป็นไทยคลับเฮาส์ ถึงแม้ว่าจะสร้างแบบใช้ปูนสร้างแต่ว่ามี รูปแบบและ คุณสมบัติที่ดูแล้วเป็นอยุธยา
อืม
นะครับอยุธยาแล้วที่ผมชอบมากๆผมเป็นคนชอบประตูใหญ่
ครับ
ผมเดินเข้าไปนี่คือประตูไม้สักเบ้อเร่อเลยนะ
อืม
หน้าทางเข้านี่คือแบบเหมือนแบบ คุณถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกคุณรู้แบบจูราสสิกพาร์คคิงคองอะอย่างนั้นอะ
<laughs> มันเกี่ยว
ประตูที่มันแบบ
<laughs> มันเกี่ยวยังไง
ไม่คือประตูอย่างนั้นคือประตูแบบโอ้โห
อ๋อโอเค
เบ้อเร่อเลย
<laughs> ได้
ทำไมไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมก็นึก เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวกับ Jurassic Park
ประตูใหญ่ๆอย่างนั้นสวยงาม
อ๋อ โอเค โอเคครับ
ทีนี้วันนี้เราจะคุยกันเรื่องบังเกอร์
อืม
นะครับแล้วก็เลยตอนที่โทรคุยกับทางสนามเนี่ย
ครับ
จากที่เขาปรับสนามใหม่ เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขามีบังเกอร์ที่น่าสนใจอยู่หลายหลุมนะ
เพราะว่าจุดเด่นจริงๆ เขาชอบคิดว่าเมืองเอก ขออภัยก่อน ถ้าเราคิดถึงเมืองเอกวังน้อย เราจะนึกถึงว่า บ่อน้ำเยอะมาก
โซนนี้มันเป็นบริเวณที่กักเก็บน้ำได้พอสมควร
อืม ใช่ แต่พอพี่เจพูดถึงบังเกอร์ มันก็จะดูแปลกไปเลย
ใช่คือน้ำเนี่ยเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของเดอะวังน้อยแน่นอน
ครับ
คุณมาคุณไม่ผิดหวังหรอก นะเขาถึงขนาดออกตัวแซวเลยด้วยซ้ำว่าเขา มีสัมปทานเก็บลูกกอล์ฟขายได้รายได้มากกว่าค่าตีกอล์ฟอีก
<laughs>
<laughs> คือเพราะคุณมาคุณเตรียมลูกกอล์ฟมาด้วยเพราะว่าคุณอาจจะเจออุปสรรคน้ำพอสมควร
ครับ แนะนำให้เป็นลูกกล่อง
<laughs> ใหม่เอี่ยม
<laughs> ไม้เอี่ยว
ถูกต้อง <laughs> โดยเฉพาะยิ่งลูกค้าญี่ปุ่น
<laughs>
ไม่แต่ว่าที่นี่ลูกค้าญี่ปุ่นพอสมควรโซนนี้นะ
ครับ อืม
เราพูดถึงบังเกอร์อยู่เนี่ยถ้ามองข้ามไหล่เราสองคนไปเนี่ยก็จะพอเห็นอยู่แล้วบังเกอร์ถ้าลิบๆเนี่ย ไม่รู้ชัดขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูเห็นชัดๆจะมีบังเกอร์อยู่หลายบ่อที่ถือว่าเป็นบังเกอร์ที่
อือฮึ
มีความท้าทาย
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือหลุม13พา4หลุมนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ถ้าท่านหลังสุดใน 432 หลา
ก็คือภาพรวมเอางี้ถ้าคุณเล่นกอล์ฟแท่นขาว คุณก็จะตีประมาณ 6,400
โดยประมาณ
ใช่ไหมก็คือมาตรฐานกำลังดี
ครับ อือฮึ
ถ้าเล่นแท่นหลังเลยตอนนี้ 7,200
7,200 กว่าๆด้วย
7,200 กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นระยะพอสมควร
ครับ
ระยะไม่น่าจะถึง สนามประเภทที่คุณบอกว่าอุ้ยสั้นไปไม่ใช่ไม่น่าใช่
อืม
น่าจะมีความท้าทายพอสมควร
ใช่แต่จริงๆเขาก็ซอยเรื่อง TeeOff หลายหลายแท่นมีหลังสุดแล้วก็มีน้ำเงินด้วยนะคือหลังสุดเป็นเหลือง
อ๋อโอเค
หลังสุดเป็นเหลืองรองลงมาเป็นน้ำเงินแล้วถึงขาว
ครับ แล้วถึงจะเป็นขาวแล้วถึงจะเป็นแดง
ใช่
นั่นก็คือมี4แท่น
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่าว่าบังเกอร์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่ drive ให้ตกบังเกอร์
<chuckles> อันนั้นไม่ต้องพูดน่าจะตกอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร ต่อให้ drive ไปไม่ตกเดี๋ยวก็ไปโยนให้มันตกให้แล้วกันเพราะว่าเราอยากจะโชว์ว่าถ้าเกิดว่า
โอเค
drive ไประยะ drive ปกติเนี่ยมันจะตกบังเกอร์ได้ยังไงบ้าง
โอเค
ช็อต2ยากแค่ไหน
ครับ
นะไป
ได้
โอเค
อือหือ
จะได้ไม่ต้องไป drop ลงทรายใช่ไหมตีมันไส้เข้าทรายไปเลยคุณแม่นมากเลยนะเนี่ย
นี่คือผมเล็งเลยนะตั้งใจว่ายังไงก็ต้องไป drop ไงก็เลยตีลงทรายเลย อืม
รับประกันได้ว่าต่อให้ตีไปอยู่ในแฟร์เวย์ผมก็บังคับให้คุณโยนลงมันก็อยู่ดี
<chuckles> โอ้โห
ที่เดียวกันไหมพี่
เออไม่อะฮะอันนี้เรียกว่ากลางแฟร์เวย์ครับผม เวลาตีไม่ดีเลยชอบออกตัวไม่ค่อยได้ซ้อมอย่างนี้ทุกทีเลยนะ
ผมเคยซ้อมเมื่อไหร่คุณเคยเห็นไหม
<laughs> ตาม ที่บอกไว้ว่าต้องบังเกอร์
ถูกต้อง แต่มันครบสูตรเลยนะเนี่ย
ครบมาก
บังเกอร์น้ำต้นไม้อยู่ในเหลี่ยมเดียวกันหมดเลย
<laughs> เออเออจริงจริง
นี่ยังกลางบ่อนะถ้าเกิดว่าคุณมาแล้วแบบไปทางซ้ายของบ่อนะ
นี่ผมว่าก็ยากแล้วนะ
ผมก็ไม่ยากไงแต่ถ้าไปนึกภาพตรงนู้นดิ ถ้าซ้ายของบ่อเนี่ย
ไม่ ไม่ต้อง
โอ้สลบนะ
<chuckles> สลบ
มีขอบหน้ามาโบยอีกหน่อยนึงอะ
แต่เขาดีไซน์ดีนะเขาทำ curve บังเกอร์นี่สูงเลยนะ
คืออย่าลืมนะครับว่าเราเล่นกอล์ฟเราพยายามต้องอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยถูกไหมครับ
อืม
เรามีความจำเป็นต้องตีในพื้นที่ปลอดภัยบังเกอร์ มันเป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัย
แต่ผม
มันควรจะเพิ่มความเสี่ยงให้กับเราอยู่แล้ว
อือฮึ
นั่นคือธรรมชาติของการเล่นกอล์ฟ
ใช่ครับ
ด้วยเหลี่ยมของหลุมนี้เนี่ยถ้าบังเกอร์ซ้ายไม่พอแล้วซ้ายจัดหน่อยเนี่ยนะ คุณจะมีต้นไม้ มุดก็อาจจะเจอน้ำ
ขอบบังเกอร์สูงมัน
มุดมากไปขอบบังเกอร์สูงอีกโอ้สนุก แค่เห็นก็สนุกแล้วเพราะว่าเราอยู่ในแฟร์เวย์ไง
แต่ผมกลายเป็นผมนึกว่าเขาทำอย่างเงี้ยเพราะว่า ด้วยความที่มันมีน้ำมันถ้าเราทำบังเกอร์ที่มันเป็น
ครับ
flat bunker
ครับ
ลูกมันอาจจะวิ่งแล้วก็ตกน้ำได้ทุกอย่างก็จะมันก็จะไม่ไปอยู่ในบังเกอร์เขาก็เลย
อืม อืม
อันนี้เกี่ยวว่าไม่รู้นะอันนี้คิดไปเองเพราะว่าด้วยความที่มันมีน้ำดักทั้งซ้ายและขวา
แต่มันเป็นความท้าทายที่ผมว่าสอดคล้องแล้วก็เหมาะสม
ใช่ ถูกต้องครับครับ
นะครับอาจจะคุณเชิญก่อนเลยแล้วกันแล้ว
ครับถูกต้องฮะ
บังเกอร์ขวาเนี่ยเดี๋ยวผมจะตีไปตกบังเกอร์ขวาให้
อันแน่
เพราะเขาคุยให้ฟังมาแล้วว่าบังเกอร์ขวาท่วมศีรษะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่เล็งและกรีนเดี๋ยวจะตีเข้าบังเกอร์นู้นเลยว่าถ้าเกิดตีไปตกจริงลูกมันจมอะไรยังไง
เชื่อพอเล็งบังเกอร์ตี on เลย <laughs>
on เลยใช่ไหม โอ้โห เฮ้ยออกไปดีอ่ะ
สุดขอบบังเกอร์109หลา
โอเคเพราะฉะนั้น
ก็คือ 101ก็บังเกอร์แล้ว แม่เป๊ะ มันดูเหมือนตีง่ายนะตีเข้าอุปสรรคเนี่ยให้ตีกรีนไม่เข้า <laughs>
ทางเข้าจะถือว่า แคบอย่างที่ควรจะแคบอ๋อผมเข้าใจผิด ผมเห็นละเขาหมายถึงบังเกอร์นี้
โอ้ โอ้ลึกจริง
อ๋อเขาหมายถึงบังเกอร์นี้
นี่เขาก็คิดดูเขาทำเป็นบันไดให้เลยนะ
มีบันไดให้เดินลงคือผมดูมาจากตรงนู้นใช่ไหม
อันนั้นก็ว่าลึกแล้วอันนี้ลึกกว่า
มาจากทางนู้นมันเห็นขอบทางนู้นสูงไงก็ตีอัดบังเกอร์นู้นเลยว่านึกว่าที่เขาบอกว่าสูงท่วมศีรษะคืออันนู้น ไม่ใช่มันคืออันนี้ซ้ายขวามีบังเกอร์ดักทั้งคู่กรีน ไม่ใหญ่มากนะว่าไปแล้ว
ก็ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ถือว่าไม่ใหญ่
หลุมนี้นะ หลุมนี้ไม่ถือว่าใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความแม่นถึงระดับหนึ่งทำไมมันถึงได้มีบังเกอร์มาเกี่ยวก็เพราะว่าซ้ายเป็นน้ำ
ขวาเป็นบังเกอร์
คือถ้าคุณหนีน้ำ คุณก็จะมาตกบังเกอร์นี้ได้ กับอีกทีหนึ่งคือข้างสั้นไปหน่อยเนี่ย ถ้าเมื่อกี้คุณตีมาแล้วเกี่ยวต้นไม้นิดนึงอ่ะ
ใช่
คุณมีสิทธิ์ลงบ่อนี้
ถูก
ถูกป่ะ
ใครถึงบอกเขาดีไซน์ดี
โอ้ยถ้างั้นเราเล่นบ่อนู้นดีกว่าเดี๋ยวผมเก็บ
โอเคโอเค
นี่ไงโห carry
ระยะธงเป๊ะ
ก็บอกแล้วที่คุยกันระยะธงเป๊ะถ้าขวาไปหน่อยตกทรายใช่ไหม ตอนนี้เราต้องไปลองบ่อนู้นป่ะ ก็เนี่ยระดับสายตาผมคือผมยังมองเห็นโคนธงอยู่แต่ถ้าตัวเล็กกว่าผมหน่อยก็ ไม่เห็นอะเห็นขอบนี้แล้วก็186ยังมองเห็นโคนธงอยู่ได้ถ้าเขย่งนิดนึง ยังเห็นอยู่
อืมเยี่ยมครับ
ขอบคุณครับ โอ้สวยงามครับ สุดยอดผมว่าคุณตีลงทรายตลอดดีกว่า
โอ้โห
พาแน่นอน อ๋อถ้าไม่ลงทรายจะเบอร์ดี้ใช่ไหม
<laughs> โอ้โห
ระเบิดทรายซะขนาดนี้แล้วไปพัดลูกระเบิดทรายเถอะ
โอเคได้งั้นเก็บลูกเลย
ไม่ให้เกียรติเบอร์ดี้เลยนะเนี่ย
โอ้อยากจะพัตต์เบอร์ดี้แต่ไม่เป็นไร
<laughs> ให้พามาให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเล่นในบังเกอร์แล้วเนี่ยมันก็ยังเล่นได้ มันก็ยังไม่ได้ ยากจนเกินไปแต่มี
อืม
ผมว่ามีความท้าทายสำหรับคนที่ระเบิดทรายไม่ดีดีกว่า ถ้าคนระเบิดทรายไม่เป็นระเบิดทรายไม่ดีเนี่ยตกทรายบ่อลึกอย่างนี้เนี่ยอาจจะแบบเฮ้ย
ก็
คือยอมแพ้ไปครึ่งตัวแล้วไง
เป็นไปได้ใช่
แต่ปริมาณทรายไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือถ้าปริมาณทรายเยอะแบบร่วนๆเยอะๆนะแต่ก็อีกนะวันนี้เราชื้นเรามาฝนตกเมื่อคืน
อืม ใช่แต่มันกลายเป็นรู้สึกว่าบังเกอร์อย่างเงี้ยมันแฟร์คือด้วยทรายของเขาอ่ะ
ครับ
มันทำให้ระเบิดรู้สึกว่าระเบิดผ่านได้ง่ายกว่า อย่างพี่เจพูดผมเข้าใจเลยว่าถ้ามันเป็นทรายที่มันเยอะๆแบบ
คือถ้าคุณเอา
หนา
กบินบุรีมาใส่บ่อเนี้ย
ๆอ๋อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อยทัวร์โปก็ทัวร์เปอร์
<laughs> ยาก
ร้องโอกอ่ะ
โอเคเย้มาจบเลยนะ
<laughs> จ้า
ไปครับ เยี่ยม
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูบังเกอร์อื่นต่อครับเพราะว่า เมื่อกี้ที่ขับผ่านมากว่าจะมาถึงหลุมนี้ก็เห็นอยู่หลายหลุม
อืม
ความที่เขาเพิ่งทำใหม่ด้วย
ครับ
นะครับบังเกอร์เขาน่าจะเป็นจุดเน้นให้ชัดเจนเดี๋ยวเราพาไปดูความท้าทายของบังเกอร์หลุมอื่นเพิ่มเติม
โอเคไปกัน
ตอนนี้มายืนอยู่ที่หลุม4พา3ยิงเลเซอร์แล้วเมื่อกี้นี้จากแท่นน้ำเงินถึงธง150 หลา
ครับ
ใช่ไหมแต่ยังไม่นับลมนะ
ไม่เกี่ยวกับลมครับ
ทำไมไม่เล่นแท่นหลังทำไมไม่เล่นแท่นเหลืองเพราะว่าทีวีถ่ายออกมาแท่นน้ำเงินสวยกว่า บอกตรงๆอันนี้คือเหตุผลของเบื้องหลังของการทำงานบางครั้งเพราะฉะนั้นดูแฟนๆรายการทีออฟอาจจะเคยเห็นนะผมว่าถ้าดูประจำนะจะรู้
อืม
บางหลุมเราไปถ่ายแท่นหลังบางหลุมเราถ่ายแท่นน้ำเงินบางหลุมเราถ่ายแท่นขาว
ครับ
บางหลุมเราเคยถ่ายแท่นแดงเลย
อืม
เพราะว่าในแง่ของรายการทีวีภาพที่ออกมามันสวยไม่เหมือนกัน
โอเค
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเทคนิคแบบโอ๊ยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เกี่ยวกับระยะโอเคเราก็ต้องว่ากันไปตามจริง
ครับ
ตอนนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องตีลงบังเกอร์หรอก เดี๋ยวผมตีลงบังเกอร์ก็ได้คุณตีลงน้ำไปแล้วกัน
<laughs>
<laughs> เปล่า150 หลากรีนจากนี่ดูมันดูบางนะ
ดูไม่ลึกแล้วก็ด้วยความที่เขา ปั้นเนินขึ้นมาบังทางเข้ากรีนทำให้ช่องกรีนเล็กนิดเดียว
มันดูกรีนไม่ใหญ่ ของจริงไม่แน่ใจจากนี่ดูไม่เห็นยังไม่ได้ไปล้ำหน้าไปดูก่อนแล้วก็ดูว่าถ้าสั้นกว่าเนี่ยน่าจะไหลกลับลงมาถูกไหม
ใช่
เฉพาะขอบหน้า
แต่เอาสิ่งที่เห็นชัดสุดคือบังเกอร์
เบลเลอร์เลย ข้างหลังเนี่ยเบลเลอร์เลยเอาเป็นว่า ไม่ต้องเตือนล่วงหน้าเวลาคุณมาเจอเอง
ว่ามีบังเกอร์ไหม
พอคุณลอดอุโมงค์พอลอดอุโมงค์มาจากหลุม3มาเจอหลุม4ปุ๊บสิ่งแรกที่คุณจะเห็นก็จะเป็น ไม่แน่นะบางคนเห็นน้ำก็ได้นะ
<laughs> สิ่งที่กลัวจะเห็นอันนั้นก่อน
ใครกลัวน้ำเห็นน้ำใครกลัวทรายเห็นทรายนะฮะเรากลัวลงฮะเดี๋ยวเราเห็นธงอย่างเดียวพอ
ไอ้เหี้ย
พอกันนะ เล็งกลางกรีนฮะเปล่าฮะลูกไปแถวธงฮะ
อื้อหือ
<laughs> มันเป็นอะไรที่นักกอล์ฟทำเป็นประจำ
ไอ้
คือจากหน้ากรีนถึงหลังกรีนมี25นะ
โดยประมาณอันนี้คือปักซ้ายสุดไง
ใช่
แต่จริงๆพื้นที่ขวาเยอะนะแต่ด้วยเขาเอาบังเกอร์มาดักหลอกทางด้านขวา
แต่ถ้าเกิดว่า
มันเลยไม่เห็นกรีนนะ
ความกว้างอ่ะซ้ายขวานี่พี่ว่ามี30 35เลยนะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะแต่ถ้าให้มองจาก TeeOff มามัน
มองทีเขามานิดเดียว
มีแค่นิดเดียวกรีนเล็ก
พอมาถึงจริงใหญ่เบ้อเร่อเลยครับแต่เรื่องจากเรื่องวันนี้เราจะคุยเรื่องบังเกอร์เดี๋ยวไปดูบังเกอร์กันดีกว่า แบงค์หลังคุณว่าน่ากลัวไหม
เขาทำอัดทรายค่อนข้างแน่น แต่ถ้าไม่แน่นนะทำอย่างนี้นะมีโอกาสฝัง
ถ้าเกิดลูกฝังแล้วต้องไปยืนกระเทเล่ระเบิดทรายอย่างเงี้ยยากมากแน่นอนแต่เชื่อด้วยความเชื่อว่าเขาน่าจะอัดมาแน่น
ใช่ ใช่
เพื่อช่วยให้รับลูกแล้วลูกก็กลิ้งลงมาเฉยๆเดี๋ยวลองดูนะ มันต้องขว้างตรงๆเลยป่ะเนี่ย
ลอยมาตุ๊บ
โอเค ไม่ฝัง
ไม่ฝังแน่นอน
คือถ้าทำร่วนๆแล้วมันจมเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวอ่ะ
ใช่
เขาไม่ได้ทำร้ายคุณเขาทำเผื่อช่วยให้ลูกคุณไม่กระดอนไปต่อ
คือแครี่มาแล้วก็ไหลกลับมา
<laughs> ไม่ต้องห่วงก็ระเบิดทรายปกติเพียงแต่ว่าอาจจะลงเนินอะไรอันนั้นความท้าทายปกติทั่วไป
ครับ
แล้วพี่ไม่ขว้างด้วยเหรอฮะเอาด้วยกันนะเอานู่นเลยของคุณนะเอาข้างหลังนู่นเลย
อย่าเลย
เอา
ผมเห็นคุณขว้างแล้วก็โอเคแล้วนี่
พอไหวไหม
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
ครับ
สวยครับ
ครับ เริ่ม
ความท้าทายของสนาม ก็น่าจะเหมือนกับตอนพูดตอนต้น ส่วนหนึ่งก็คือน้ำ
ส่วนหนึ่งคือน้ำ
ส่วนหนึ่งคือ ความยิ่งใหญ่ของบังเกอร์ ไม่ได้โหดร้ายนะ ผมไม่รู้สึกว่าโหดร้ายจนเกินไป แต่ก็อีกแหละ เรากำลังพูดถึงว่า คือผมก็ไม่ได้เป็นคนระเบิดทรายดีมากมาย แต่ก็เทคนิคก็ยังพอเข้าใจอยู่ทำได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มั่นใจเลยเกี่ยวกับการระเบิดทราย
ครับ
พอเจอขอบสูงๆพวกนี้คุณอาจจะหวั่นไหว แล้วก็อาจจะพลาดทั้งที่ธรรมดาอาจจะไม่ได้พลาดขนาดนั้น
อืม
ทรายใหญ่ขอบสูง น้ำเยอะ แต่สนามสวยคลับเฮาส์เบลเลอร์เลย แล้วผมเชื่อว่า บรรยากาศการเดินเข้ามาจุดนัดพบเนี่ยเขาจะมีบาร์นะตรงกลาง คลับเฮาส์เดินเข้าไปปุ๊บจะมีบาร์อยู่ตรงกลางเลยก่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคในยุคโควิดเราไม่แน่ใจว่าเราจะพบเจอกันยังไง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านพ้นไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันน่าจะเป็นมุมสังสรรค์ที่เฮฮากันมาก
ครับ
เจอกันโดยไม่นัดหมายอ่ะผมว่าตรงนั้นแหละ
โอเคดีแต่สรุปว่ามาพูดถึงสนามแล้ว ผมบอกตรงว่าเขาวางในเรื่องของบังเกอร์รวมถึงน้ำได้ดี คือมันกลายมาว่า ไม่ใช่มีแค่น้ำที่มาอยู่ใน in play
ครับ
มันกลายเป็นมีบังเกอร์เข้ามาเกี่ยวใน in play ด้วยมันทำให้เกมสนุกขึ้นเพราะคุณกลัวน้ำแต่คุณก็ต้องมาเจอกับทรายอีกมาเจอกับบังเกอร์ที่มัน
ครับ
ให้เลือกผิดได้อะบางทีอาจจะไม่ได้ผิดอย่างที่คุยเมื่อกี้คือถ้าผิดด้านหลัง ผิดซ้ายมากลายเป็นระเบิดทางลงแต่ถ้าคุณเลือกสั้นก็มีทั้งน้ำและบังเกอร์
ใช่
แต่ถ้าเป็นผมเลือกอาจจะเลือกสั้น เพราะว่าอย่างพี่เจว่าระเบิดหลุมนี้มาไหลกลับไปถึงหน้ากรีนเลยนะ
เจอกรีนแข็งๆขึ้นมาน่าจะไปชิปใหม่อีกรอบนึงครับ
ใช่
เปิดแล้วนะครับวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะครับเดี๋ยวปี 2021 นี้หลังจากที่ renovate กันมาปิดไปสักพักแน่นอนสนามเพิ่งจะเปิดใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะยังเก็บอยู่
ครับ
คุณอาจจะเจอบ้างบางบริเวณที่เขาปลูกต้นไม้อยู่หรืออะไรที่เขายังเก็บไม่หมด 100% นะครับเราให้อภัยกันได้เพราะสนามอุตสาห์ลงทุนเพื่อจะสร้าง
ครับ
ให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นแล้วพวกเรามาสัมผัสกัน
ครับเชื่อเป็นสนามหนึ่งที่สนุกแน่นอนในเกมกอล์ฟ
อยู่วังน้อยนะครับหาไม่ยากครับก็จากกรุงเทพมาถ้าบ้านผมก็วงแหวนมาฟุบลงวงแหวนวิ่งหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว
ครับ
นะ ใครยังไม่ได้มาลองดูนะครับเดอะวังน้อยครับ